นี่มาส่งข่าวเดี๋ยวเขาจะมานะ บอกโอ้ยเขาจะบุกน้ำบุกป่ามายังไงแล้วบอกเออเขาต้องมามันก็ว่าไงเขาต้องมาจะช้าจะไว นี่มาส่งข่าวเดี๋ยวเขาจะมานะ บอกโอ้ยเขาจะบุกน้ำบุกป่ามายังไงแล้วบอกเออเขาต้องมามันก็ว่าไงเขาต้องมาจะช้าจะไว
สวัสดีครับยาย ครับ เอาของที่ต้องการมาให้แล้ว ยายประเสริฐอายุกี่ปีแล้วครับ
นะ 81 ปีปีนี้เนี่ย
เป็นคนพิจิตรพอมีครอบครัวก็มาอยู่ยะลา
เพราะแถวบ้านเรามันหากินลำบากหากินยากมาที่นี่เฮ้อหากินง่ายการรับจ้างก็ รายงานมันดีหน่อยค่าแรงมันแพงหน่อย
แล้วช่วงที่มาแรกๆยายทำอะไรครับ
ก็รับจ้างเขาทำงานก่อสร้างมั่ง
ทำงาน
ไม่รู้ว่าเขาจ้างทำอะไรก็ทำ
อ๋อสมัยนั้น
สมัยนั้นแหละ
เรายังมีแรงอยู่
โอ้ยังมีแรง
แล้วพอตอนนี้
โอ้
เราทำงานอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้ก็กินเงินเดือนคนแก่
เดือนละ
800
800
เดือน800 800ก็กว่าจะได้ เงินเดือนนั่นก็ยืมเขาก่อน ยืมสัก100 200เดี๋ยวเงินเดือนออกก็จ่ายเขา ที่เดินไม่ค่อยแข็งแรงก็เพราะขาเนี่ยมันชา
ชา
ชามือชาขา แล้วก็จะปวด สันหลังปวดกระดูกเนี่ย
ปกติของคนสูงอายุ
ใช่ ปกติ
แต่เรื่องโรคประจำตัวอย่างอื่นเบาหวานความดันอะไรไม่มี
ไม่มี
สุดยอด แสดงว่ายายดูแลสุขภาพดีมากเลย
7 ปี 8 ปีไม่เคยได้เข้าโรงหมอ
อยู่ที่เราอาหารการกินสำคัญที่สุด
ก็จะมีอะไรอ่ะ บางทีก็ผักก็ต้มจนนุ่ย น้ำพริก
ผักกับน้ำพริก เนาะ
น้ำปลา
น้ำปลา
หลักมากเลยน้ำปลาน้ำพริก แต่ทานนานๆก็มีต้มมีแกงกะทิ นั่นแหละมึงจะให้กูกินอะไรกูไม่มีจะกินอ่ะแกกินอย่างเงี้ยก็ กูก็กินอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรจะกินน่ะ
โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมรู้จักบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาบ่อยๆเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณมากๆคุณเอ้ย
ค่อยมาให้ได้เดือนละครั้งนะ
จ้า จ้าโอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆอนุสุขังพลังขอบคุณเอ้ย
อืม
อายุมันฝันยืน ไปไหนก็ให้ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างอันตรายก็อย่ามาพ้องมาพานเลย
ไหนมีตังค์ติดตัวกี่บาทครับ
สงสัยจะได้แล้วมั้ง200เนี่ย
ได้สัก200เนาะ อันนี้คือเงินผู้สูงอายุนะ800เดือนนี้เหลือ
จ้ะเนี่ย
200แล้ว
200 กว่ามั้งเนาะ200 กว่า
แสดงว่ายายก็ใจประหยัดมากเลยนะ
ประหยัดประหยัดมากๆประหยัดจริงๆประหยัดมากๆ
นี่เงิน 800ยังเหลืออีกตั้ง200 เอาละเดี๋ยวผมก็มีติดตัวอยู่เท่านี้แหละเอาไว้ให้ยายอีก
โอ้เฮ้ย
นะ
สาธุให้เจริญเจริญนะให้อายุมั่นขวัญยืนทำอะไรก็ให้
ครับ
โยโย่ยิ่งยิ่งให้ร่ำให้รวยนะตลอดรอดฟังไม่ว่าอะไร
ครับ สาธุครับยายครับ
เออ